วัตถุมงคลที่คนนิยมนำมาบูชาหรือว่ามาแขวนห้อยคอเพื่อเสริมในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจกันนะคะในยุคโควิดอย่างนี้ ตอนนี้เราจะมาพาท่านมาชมพระเครื่องกันค่ะ เริ่มจากแถวที่หนึ่งกันเลยนะคะ องค์แรกจะเป็น พ่อท่านคล้าย หล่อโบราณปี สองพันห้าร้อยเจ็ด วัดกรูด อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี สอง หลวงปู่ทวด รุ่นเบตง สาม หลวงพ่อเดิม รุ่นปี สองสี่แปดสอง องค์ที่สี่ พ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์ รูปหล่อโบราณ ปี สองสี่แปดสาม ท้ายเป็นหลวงปู่ทวด ฐานบัวรอบ ตัวหนังสือใหญ่ มาแถวที่สองค่ะ จะเป็นหลวงพ่อเดิมรุ่นปี สองสี่แปดสอง ถัดมาองค์ที่สองเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นเบตง อีกแล้วค่ะ รุ่นเบตงนะคะ มีอีกเหรียญหนึ่งนะคะ องค์ที่สามเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นหลังหนังสือปี สองห้าศูนย์ห้า ค่ะ แล้วก็องค์ที่สี่ห้าหกทั้งสามองค์นั้นนะคะ เขาบอกว่าเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่เอ สามรูปนะคะ แถวที่สามกันเลยค่ะ เหรียญแรกจะเป็นเหรียญของ พ่อท่านเขียว วัดหลงบน ปี สองห้าหนึ่งสาม นะคะ ซึ่งเป็น เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่สองเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองห้าศูนย์แปด ค่ะ แล้วก็เหรียญที่สามนะคะ เป็นเหรียญหัวโตหลวงปู่ทวด สองห้าศูนย์ศูนย์ หรือว่า สองพันห้าร้อย ค่ะ และก็เหรียญที่สี่เป็นหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน นครปฐม ท่านใดมีความสนใจจะนำไปบูชาไป ไว้ให้ลูกหลานเพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่เย็นเป็นสุขก็สนใจก็ inbox มาได้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ ได้ดูพระเครื่องก็เลยลืมถ่ายด้านหลังไว้ด้วยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ค่ะ ต้องขออภัยท่านที่เข้ามาชมด้วยค่ะ